สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นั้นคุณผู้ฟังอย่าเชื่อนะฮะ ให้ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับฟังเรื่องราวประเภทนี้ฮะ ข้อสำคัญ อยากให้ฟังเป็นนิยายครับ คุณถนอมบอกว่าได้มีคนมาว่านะฮะมาว่ารถนะเพื่อขนของไปงานศพนะที่วัดแถวบ้านนั่นแหละ นะก็เหมากัน2วันนะฮะคือเอาของไปส่งวัดกับรับของกลับบ้าน ผมก็เลย รับงานนี้ จึงคิดราคาในราคาเหมาไปว่า 1,200 บาทในสมัยนู้นนะฮะ ก็เป็นอันตกลงกัน คุณผู้ฟังครับพอถึงตรงนี้เนี่ย พี่ถนอมก็บอกว่าแล้วคราวนี้คนที่เหมาเนี่ยเขาเป็นวิศวกรนะพี่เลียวนะฮะเขาเป็นวิศวกรนะครับตอนนั้นเหมือนเขาคุมโครงการหมู่บ้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ผมก็ขนของนะฮะไปวัดให้แกในวันแรก นะฮะก็ช่วงกลางวันนั่นแหละก็เอาเครื่องครัวแล้วก็ดอกไม้นั้นไปวางไว้ที่หลังศาลา เพราะว่ารถมันจอดเทียบได้เลยนะขนแล้วขนเสร็จก็กลับ มีหน้าที่แค่ตรงนั้น พี่ถนอมบอกว่า แล้วคราวนี้ฮะราวๆ 2 ทุ่มฮะคุณผู้ฟัง ราวๆ 2 ทุ่มนั้นผมก็เอารถเนี่ยมาจอดรอที่หน้าวัด นะ จำได้ว่าไม่ใช่เนี่ยมาจอดรอที่ในวัดนะจำได้ว่าจอดตรงใต้ต้นหูกวางนะฮะต้นใหญ่ก็นั่งหลังรถสูบยาอยู่นะฮะ หมายถึงสูบบุหรี่นะฮะไม่สูบยางั้นนะหมายถึงว่าสูบบุหรี่ แล้วราวๆ 3 ทุ่มฮะพี่ถนอมก็บอกว่าราวๆ 3 ทุ่มเจ้าของงานเขาก็โทรตามโทรหาผมก็บอกว่าอ๋อตอนนี้อยู่ที่วัดแล้ว จากนั้นสักครู่หนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งฮะหน้าตาสวยเลย เดินถือเอาน้ำมาให้ แล้วก็บอกผมว่าอีก5 นาทีค่ะอีก5 นาทีเข้าไปได้เลยนะคะแขกหมดแล้ว แฟนหนูวางของไว้แล้วค่ะ ซึ่งผมก็รับทราบ และเขาก็เดินกลับเข้างาน จากนั้นพอ5 นาทีปุ๊บผมก็สตาร์ทรถนะฮะแล้วก็ถอยเข้าไปจอดตรงโรงครัวพอดี คนผู้ชายที่เขาว่าจ้างผมเนี่ยก็โบกให้ทางผมถอยรถ แล้วก็ช่วยกันยกของขึ้น นะฮะ แล้วก็มีคนโดยสารมาด้วยก็จากนั้นก็ไปส่งเขาที่บ้านเหมือนเดิมตลอดทางเขาก็คุยโทรศัพท์ไปแล้วก็เครียดไป เขาขอผมสูบบุหรี่คือขออนุญาตเนี่ยนะสูบบุหรี่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร พี่ถนอมยังเล่าต่อว่าวันรุ่งขึ้นฮะ วันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันที่เรานัดกันในการขนของอีกครั้งหนึ่งก็คือตอน 4 โมงเย็น ตอน 4 โมงเย็นกว่าๆเนี่ยผมก็มารับ นะมารับเขาที่บ้านเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเลย แต่วันนี้ นะต้องบอกว่ามันมีของน้อยแต่มีคนเนี่ยไปด้วยเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองนะ ก็ไปถึงวัด ก็ราวๆ 5 โมงนิดๆครับ ก็บอก คนว่าจ้างว่า งั้นเดี๋ยวผมจะมารอเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะ พี่ถนอมก็เลยขับรถนะไปรับจ้างเจ้าอื่นต่อตอนนั้นกำลังออกจากวัดฮะ รถกำลังเคลื่อนออกจากวัดเนี่ยก็ไปเจอผู้หญิงคนเมื่อคืนเลยฮะเดินสวนกันไปนะที่ เรียกว่าคือกำลังจะเดินเข้าศาลานะแกก็ยิ้มให้ผมก็ยิ้มให้ นะฮะ ก็ต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยมันเฮงมากๆคนเดียวพี่ถนอมบอกเสร็จงานย้ายหอนะแล้วก็ส่งคนอื่นอีกเนี่ยคือ ช่วง2 ชั่วโมงเนี่ยที่ต้องมารับเขาเนี่ยผมได้ถึง2งานด้วยกันโอ้ เฮงครับวันนั้นจากนั้นก็เลยเอารถ นะพอได้ใกล้เวลาแล้วก็เอารถมาจอดที่ต้นหูกวางเหมือนเดิม ผมก็นั่งสูบยาไปเหมือนเดิม และก็มีผู้หญิงคนเดิมฮะเดินมาบอกว่าให้เข้าไปเลยเพราะว่าว่างแล้วแขกกลับหมดแล้ว ผมก็ขานรับฮะแล้วก็รีบถอยรถไปจอดนะเทียบเหมือนเดิม ก็ขนของพอไปถึงปุ๊บก็ขนของขึ้นรถกันนะเพราะว่าเอาของมาเตรียมไว้นะฮะตรงครัวแล้วฮะก็ขนของขึ้นหลังรถกันพร้อมกับคนคือของมันน้อยอยู่แล้วฮะแต่ก็แบบมันไม่ใช่ของใหญ่โตมันเป็นของพลุงพลังซึ่งต้องอุ้มกันไว้นะฮะ แต่ ของที่เขาเอากลับมาเนี่ยมันค่อนข้างจะพลุงพลังนะครับ พี่ถนอมบอกว่าก็เห็นใจนะฮะคนผู้ชายที่เขาว่าจ้างเขาก็นั่งหน้าเนี่ยสองมือเขาก็หอบถุงน่าจะเป็นพวกอาหารน่ะหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ของก็เต็มตักเขาเลย จนผมจะออกรถก็มีเสียงตะโกนด้านหลังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมของลืมของนะฮะ พี่ถนอมก็เลยจอดรถฮะ แล้วผู้ชายที่ว่าจ้างคนข้างๆก็บอกว่า พอดีข้างหลังเนี่ยเขาลืมหยิบกล่องยาดมที่จะต้องมาแจกในงาน ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพราะเห็นทุกคนเนี่ยมันเยอะพี่ถนอมก็เลยอาสาว่าไม่เป็นไรว่าแต่มันอยู่ตรงไหนเขาก็บอกว่าอยู่ตรงโต๊ะหมู่บูชาตรงที่พระสวดนั่นแหละ ก็คือตรงศพฮะ พี่ถนอมก็บอกว่า งั้นไม่เป็นไรให้นั่งกันไปก่อนเดี๋ยวผมไปหยิบให้ เพราะศาลามันยังไม่ปิด พี่ถนอมเขาก็เดินไปบนศาลาฮะคุณผู้ฟัง ก็ไปเจอเจ้าหน้าที่นะที่วัด นะพี่ถนอมบอกว่าผมก็บอกว่าเนี่ยเจ้าของงานเขาลืมของให้ผมมาหยิบกล่องยาดมเจ้าหน้าที่ก็ชี้ไป บอกชี้ไปตรงแท่นพระฮะผมก็เลยเดินไปจากนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็พูดยาวว่าโอ้ ถ้าเจ้าของงานน่ะโน่นนอนอยู่นะฮะ นั่นแหละถ้าเจ้าของงานน่ะอยู่นู่นนอนอยู่นั่นแต่ถ้าเจ้าภาพให้หยิบเนี่ยใช่นะผมก็หัวเราะตาม ในขณะที่ ขนของมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปเห็น มองไปเห็นรูปภาพฮะ พอเห็นรูปเท่านั้นแหละฮะใจหล่นวาบเลย พี่ถนอมบอกว่าเฮ้ย นี่มันคนที่ตามเราให้ถอยรถนี่หว่า <laughs> ผมก็เลยรีบยกของไปที่รถนะฮะแล้วก็ออกรถทันทีฮะพี่ถนอมบอกนะ ทีนี้ ผู้ชายเนี่ยคนผู้ชายเนี่ยเขาก็มอบเงินค่าจ้างเหมาเนี่ย2 วันให้ ผมก็รับไว้พี่ถนอมบอกว่ามันสงสัยผมสงสัยจริงๆครับพี่เรียว ก็เลยถามไปว่า ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคนตายเนี่ย อ๋อ พี่ถนอมเขาพี่ถนอมบอกว่าคนว่าจ้างเขาเลยตอบสวนเลยอ๋อ เป็นแฟนผม เองครับ โดนรถชนตาย เท่านั้นแหละฮะผมเลยถามว่าเฮ้ย แฟนนี่เป็นคนผิวขาวหน้ารีรีมีไฝที่คางหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไฝครับนั่นขี้แมงวัน แล้วเขาก็ถามพี่ถนอมกลับฮะว่าพี่เคยเจอแฟนผมเหรอครับ ผมก็เลย ถามต่อว่าเดี๋ยวก่อนนะ แล้วแฟนคุณน่ะมีฝาแฝดหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเปล่า ผมเลยถามต่อไปว่า แล้วเสียงของแฟนคุณน่ะมีลักษณะแบบพูดออกเสียงดังๆเสียงเล็กๆใช่ไหมเขาตอบว่าใช่แฟนผมเลย ผมก็เลยให้เขาดูแขนผมนี่ขนลุกมาก พี่ถนอมบอกว่า ทั้งเมื่อวานและวันนี้ผมถอยรถมาเพราะว่ามีคนมาตามผม ตรงที่ผมจอดอยู่นั้นเป็นผู้หญิงครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือผู้หญิงในภาพ ของคุณนั่นแหละ นะฮะตอนแรกผมนึกว่าแขกในงาน และเมื่อกี้ที่คุณบอกว่าเป็นแฟนผมเพราะเขาบอกผมเมื่อวานเนี้ยว่าอ๋อแฟนเนี่ย รอรับแขกอยู่ ผมก็เลยนึกเฮ้ย ไม่นึกไงว่าจะเป็นแฟนคุณนะฮะแต่เมื่อกี้ต้องบอกว่า โอ้โห เขาบอกว่า เมื่อกี้ผมเห็นรูปเท่านั้นแหละแทบทรุดเลย ตอนแรกผู้ชายเนี่ยฮะเจ้าของงานไม่เชื่อผมก็เลยเล่าตั้งแต่เมื่อคืนเลยที่เจอจนกระทั่งเย็นวันเนี้ย นะฮะเย็นวันนี้ตอนที่สวนก่อนจะขึ้นศาลานะเขาก็ยิ้มให้นั่นคือกลางวัน แล้วก่อนถอยรถมารับ กับรูปพรรณสันฐาน พูดตรงไปทุกอย่างเขาจึงเชื่อจริงๆแล้วอาการผมมันออกอะคือกลัวมากใจหายมากนะผีมายกน้ำให้อ่ะ ผีตามแถมคือมายกน้ำมาเสิร์ฟให้อ่ะนะฮะนั่นแหละครับเรื่องราวของผมพี่ถนอมก็เล่ามาฮะ นั่นก็คือสิ่งที่ ให้คุณผู้ฟังได้รับฟัง